ดีค่ะ วันนี้ก็เราอยู่กันที่วัดหนองใหญ่นะคะ วันนี้ขออนุญาตนายแบบนะคะ แล้วก็อาจารย์ฉวีนะคะ เพื่อถ่ายทำวิดีโอนะคะ วันนี้เราตัดผมทรงอะไรคะอาจารย์ฉวี
รองทรงสูงค่ะ
รองทรงสูงนะคะ อันนี้เราใส่ฟันรองเบอร์อะไรคะ
เบอร์สองค่ะ
เบอร์สองไถจวดจวดขึ้นไปเลยนะคะ อ่า เราไถขึ้นไปถึงจุดไหนคะเนี่ย
จุด ขวัญ
จุดขวัญ แล้วมันจะเป็นรองทรงสูงไหมคะ
ก็เดี๋ยวเอาเบอร์หนึ่งเบอร์อันนี้ไล่ค่ะ
โอเค มันเกือบจะเป็นทรงนักเรียนอยู่แล้ว
ก็ปกติ
รองทรงสูงสั้นๆ
ก็ปกติเขาสั้นน่ะ
เออ โอเค โอเค
แต่นี่เขาเพิ่งให้ไว้ยาวได้หน่อยๆแล้ว
นิดๆหน่อยๆ ทำงานราชการไหมคะ
ครับ
โอ้
ผมตัดมาหลายปีแล้ว
อ่า วันนี้เรา เรา เราเจอคนมีสี <laughs> สีแดงหรือสีสีเหลือง สีเขียวคะเนี่ย <laughs> หยอกเล่นนะ ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับ
สีเทาครับ
หนูไม่เกี่ยวกับการเมืองนะ หนูออกตัวก่อนนะ
สีเทา
อ๋อ สีเทา โอเค กลางๆนะ ไม่ ไม่ ไม่ขาวไม่ดำเนาะ อ่า โอเค อ่า เราไปเรื่องการเรียนการสอนเราต่อเลยค่ะ
ครับ
อ่า อันนี้ก็คือฟันเบอร์ศูนย์นะ
ใคร
ปรับเบอร์ศูนย์ก็คือฟันปกตินะคะ
เบอร์ศูนย์
เราไถตะแคง สี่สิบห้า องศานะคะ เอียงเพื่อกำหนดความขาวกรอบล่างไม่เกินหนึ่งเซน ประมาณเนาะอาจารย์ฉวีเนาะ
ค่ะค่ะ
โอเค ต้องคอยคอยถามอาจารย์ฉวีนะ ไม่งั้นอาจารย์อาจารย์ฉวีไม่พูด ต้องยุให้แกพูด
ตัดมานานแล้ว
อ่า ลูกค้าตัดมานานแล้วนะคะ
อาจารย์ฉวีเขาตัดมานานแล้ว
สุดยอดเลยค่ะ เราจะมาเจอกันทุกวันเสาร์นะคะ ที่วัดหนองใหญ่เขตสายไหมนะ เพื่อนๆ อยากมาตัดผมนะคะ กับอาจารย์ฉวีนะ ก็มาได้เลยนะ ทั้งชายทั้งหญิงนะ อาจารย์ฉวีฟาดเรียบ
อันนี้ก็ ก็ใส่เบอร์หนึ่ง
เอาใส่เบอร์หนึ่งค่ะ ตัดตอนไปด้วยเบอร์หนึ่งแล้ว เบอร์หนึ่งนะคะ บอกทริคนิดนึงนะ อันนี้เส้นนะ
ค่ะ
ให้เราตัดเลยเส้นขึ้นไปหนึ่งเซนนะคะ ตัดเลยเส้นตรงเนี้ยที่เรากำหนดความขาวไว้นะคะ เพื่อนๆ ลองดูนะ ตัดขึ้นไปหนึ่งเซนนะคะ ข้างหูหลังใบหูกับหน้าจอเราใช้วิธีการตะแคงนะคะ ถึงแม้เราจะใส่ฟันรองเราก็ต้องตะแคงแบตเตอเลี่ยน เพื่อไม่ให้แบตเตอเลี่ยนมุมใดมุมหนึ่ง มันเข้าไปกินอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะคะ จะทำให้แหว่งนะคะ เขาเรียกว่ามันไปสร้างงานให้ตัวเองนะ เราก็ไถมาเรื่อยๆเลยค่ะ ด้านหลังก็เต็มเต็มหน้าฟันเลยฮะ ตวัดขึ้นนะ วางใต้เส้นแล้วตวัดขึ้นนะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นอะไร ลักษณะอะไร ขาวนะคะ ตรงนี้ขาวนะ ขอโทษในแบบนะคะ
เอาละครับ
ตรงนี้ขาว ตรงนี้นวลๆนะคะ เห็นไหม จะเริ่มนวลๆแล้วนะเพื่อนๆ ลองใช้ดูนะคะ ทุกฟันปรับได้หมดนะ ถ้าเราใช้ฟันรองเราก็ไล่ตั้งแต่เบอร์ ไล่จากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนได้นะ ไม่ผิดกติกานะคะ แล้วแต่ความถนัดความสามารถเฉพาะส่วนบุคคลนะ แต่อย่างไรก็ตามต้องมีเบสิกทฤษฎีพื้นฐานที่แน่นนะคะเพื่อนๆ อย่าไปลองผิดลองถูกกับลูกค้านะ บาดเจ็บนะคะ มีปัญหาได้ ไถขึ้นไปเลยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
อ่ะ ใส่ฟันรองเบอร์อะไรคะ
อันนี้ยังเบอร์หนึ่งอยู่ค่ะ
อ่ะ ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะคะ
ปรับลงนิดนึงให้มัน
ปรับลงสองแป๊กนะคะ ให้มันยาว ยาวกว่าเล็กน้อยเพื่อ
ให้มันเหมือนเหมือนหนึ่งครึ่ง
อ่าเชื่อม
เชื่อมกับเบอร์สองค่ะ
อ่า
เพราะว่าศีรษะเขาเป็นหลุมเป็นบ่อ
อ่า วิธีการตัดก็ไง ดึงหนังให้ตึงนะคะ
ค่ะ
เอามุมเข้าใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
อ่าค่ะ เสียงดังฟังชัดนะวันนี้ กินข้าวมาแล้วนะ แรงก็จะดีนิดนึง กาแฟแล้วเรียบร้อย
ต่อไปก็เป็นเบอร์ศูนย์นะไอ้เบอร์อะไรนะศูนย์จุด
ศูนย์จุดห้า อ้าว ใส่ ศูนย์จุดห้า ไถจวดๆขึ้นไปเลย เก็บเส้นล่างนะ อืม ไถลักษณะเหินๆนะ เหมือนเครื่องบินขึ้น อันน่ะ ไถลงไปเลย อาจารย์ฉวีก็มีร้านอยู่นะ ที่แจ้งวัฒนะ ซอยอะไรนะคะ
ซอยสิบสี่
อ่า อือหือ ลูกค้าจำได้แสดงว่ามาบ่อย
แฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้
มานานแล้วหลายปีแล้ว
มานานแล้วหลายปีแล้ว สุดยอดแจ้งวัฒนะสิบสี่นะคะ เอ่อ ร้านเสริมสวยอะไรนะคะ ชื่อร้านอะไรนะคะ
ปานช้างซาลอน
ปานช้างซาลอน เออ ใช่ ชื่อเพราะ ปานช้างซาลอน อ่ะ ไถขึ้นไปเลยนะคะ ตามรูปนะ ตวัดขึ้นไปเลยนะ ช่วงที่เป็นข้อต่อก็เอามุมนะ เพื่อนๆ พยายามปรับมุมปรับอะไรเข้านะ มันจะได้ smooth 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 ก็คือมันจะได้เชื่อมต่อนะคะ ลบขั้นลบ ลบขั้นลบรอยต่อ นั่นเอง พับหูลงนะคะ ไถขึ้นไปเลยปรับฟันลงนะคะ ให้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ อาจารย์เขาจะไถเก็บข้างบนย้ำ ย้ำข้างบนนั่นเองนะคะ เห็นไหมเอามุมเข้านะคะ
ข้างบนนี่ไถเบอร์สามเบอร์สี่ได้ไหม
ได้ได้ครับ
ประมาณเบอร์สี่นะ หรือว่าเบอร์สามเบอร์สี่เนาะ
แล้วแต่ช่าง
อาจารย์ฉวีก็คุยกับลูกค้านะว่าข้างบนจะเอาสั้นประมาณไหนดี นะคะ
แล้วเนี่ยอาจารย์ใหญ่ไปไหนครับเนี่ย
เอออาจารย์ใหญ่ไปติดธุระค่ะ ก็เลยไม่ได้มานะวันนี้ ช่างอุมาแทนนะคะ วันนี้จะเอากระถินมาทอดด้วยนะคะ นู่นต้นกระถินอยู่นู่นนะคะ อาจารย์ใหญ่ติดธุระนะสองเสาแล้วนะเสาที่แล้วช่างอุก็มานะ เสานี้ช่างอุก็มาอีก นะคะอ้าว ใส่ฟลองเบอร์อะไรคะ
เบอร์สี่
อ่าเบอร์สี่นะคะเราจะไถเก็บด้านบนแล้วทีนี้ อ่ามาดูนะคะอาจารย์ฉวีจับปัตตาเลี่ยนเหมือนจับดินสอปากกานะ เราจับปัตตาเลี่ยนได้หลายวิธีนะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะแล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะไถตรงไหนนั่นเองเห็นไหมคะผมเนี่ยมันชี้มาด้านหน้าถูกไหมคะอาจารย์ฉวีก็ไถย้อนเลย นะคะไถย้อนไปเลย นะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ อ่า อุ้ย ตกใจเสียงปลานะอยู่ใกล้บ่อน้ำนะเห็นไหมเพื่อนๆ ปลามันกระโดดกันตุบตับตุบตับ ไม่น่าอาจารย์ใหญ่ชอบมาวัดหนองใหญ่อาจารย์ใหญ่บอกปลาเยอะ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เราไถย้อนย้อนตอผมอะนะคะมันก็จะได้ออกง่ายนะ หมุนซ้ายไถซ้ายไถขวานะไถไปเลย ไถซ้ายไถขวาเว้นข้างหน้าไว้ก่อนนะถามลูกค้าก่อนว่าลูกค้าอยากได้ด้านหน้ายาวแค่ไหนนะคะเราค่อยตัด นะคะ อาจารย์ฉวีไปเปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมืออีกแล้ว หันหันหน้ามาด้วยค่ะ
เอาเบอร์สามมาแต่งนิดนึง
เบอร์อะไรคะ อ่าเบอร์สามเบอร์สามแต่ง
ขอบ
ก็คือขอบให้มันเชื่อมให้มันสั้นกว่าข้างบนเบอร์สี่แต่ก็ไม่ควรสั้นกว่าเบอร์สอง ก็คือมันก็เลยเป็นเบอร์สาม เชื่อม
ค่ะ
ขอบเฉยๆ ช่วงช่วงขอบที่เป็นรอยต่อรอยต่อนะ ช่วงโค้งนะ นะ อ่ะมีการสไลด์ไปด้านหน้านะเพื่อรักษาความยาวด้านหน้าไว้น้อยนึงนะคะ ที่ลูกค้าสั่งนะ
ทำไง
อ่ะต่อไปเราจะกันขอบกันจรนะคะเก็บขอบเก็บจรด้วยแบตเตอรี่ตัวเล็กนะคะอาจารย์ฉวีใช้แบตเตอรี่ของวอนนะคะรุ่นดีเทเลอร์นะ แบตลิเธียมไอออนนะตัวนี้ มีจำหน่ายนะคะ ใครอยากได้ก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะ สั่งซื้อเข้ามานะคะ ได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะ ใส่ขนอ่อนให้เรียบร้อยเนาะ โอเค วันนี้ก็ให้ดูเท่านี้เนาะ เดี๋ยว คลิปหน้านะคะ เราจะมีทรงอะไรนะคะ ให้ติดตามก็ ติดตามตอนต่อไป กันขอบกันจรให้สวยงามนะ ถ้าจะกันให้มันคมนะเพื่อนๆ ให้กันล้ำเข้าไปประมาณ มิลถึงสองมิลนะ กันล้ำเข้าไปนิดเดียวนะ มันก็จะเห็นชัดนะคะ โอเค เดี๋ยวดูนะอาจารย์ฉวีจะเก็บ รายละเอียด ตรงไหนอีก
ตรงนี้หน่อย
เก็บขอบนะคะ เห็นไหม เพื่อนๆ สุดท้ายนะ เวลาเราใช้ฟันรองนะคะ มันไม่ละเอียดนะ สุดท้ายเราก็ต้องจบด้วยหวีอยู่ดี ใช่ไหมคะอาจารย์ฉวี
ค่ะ
เก็บรายละเอียดนะคะ ด้วยหวีนะคะ เล็กๆน้อยๆนะ แต่ก็ต้องมันก็ต้องมีให้เก็บอะ เพราะว่าฟันรองเห็นไหมเพื่อนๆเห็นขอบไหมฟันรองมันไม่หมดนะ มันเชื่อมเบอร์ไม่หมดนั่นเอง อ่ะเขาจะเก็บขอบ อืม นะคะ เก็บรายละเอียดนะ ตรงที่มันเป็นขอบ ศีรษะเป็นหลุมเป็นบ่อนะ เห็นไหมคะ ตรงขอบขอบตรงกรอบทรงตรงเนี้ย มันจะเป็นเหลี่ยมๆยื่นออกมานะคะ เราก็ต้องใช้หวีเนาะ เก็บ นะคะ ประสานนั่นเอง ให้มันเชื่อมกัน นะคะ ให้ได้มากที่สุด นะคะ
ตรงนี้เอากรรไกรฟันเข้าไปนิดนึง
ใช้ฟันปลานะคะ แซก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 ให้มันดูเบาบางลงนะ
ตรงที่ศีรษะเป็นหลุมเป็นบ่อ
อืม ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะเพื่อนๆเอาไปทำตามได้นะ
พอละ เสร็จละ
อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ปะแป้ง นะคะ เราอยู่หน่วยนะคะมันมีความร้อนมีเหงื่อนะคะ เราก็ต้องใช้แป้งให้ลูกค้าสบายนะคะเผื่อลูกค้ามาตัดผมแล้วลูกค้าไปข้างนอกต่อนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ที่ร้านนะคะเราก็ต้องทำให้สะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดสะอาดเช็ดนะคะปัด กวาดเศษผมนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณในแบบขอบคุณอาจารย์ฉวีนะคะที่มาให้ความรู้นะคะในวันนี้นะ รองทรงสูงนะคะขาวนวลกลืนเป็นธรรมชาตินะคะ สั้นรองทรงสูงสั้นๆนะคะ โอเควันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เอาแถม ตะแคงอาจารย์ฉวีเห็นว่ายังไม่สวยเนาะ ก็แทงๆขึ้นไปนะคะ โอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้วจริงๆ โอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบาย